นะโมเมสัพพะพุทธานัง อุปันนานัง มเหสินัง ตัณหังกะโร มหาวีโร เมธังกะโร มหายโส สะระณังกะโร โลกะหิโต ทีปังกะโร ชุตินธะโร โกณฑัญโญ ชะนะปาโมกโข มังคะโร ปุริสาสะโภ สุมโน สุมโน ธีโร เรวโต ระติวัฑฒะโน โสภิโต คุณสัมปันโน อโนมทัสสี ชนุตตโม ปะทุโม โรกปัชโชโต นารโท วารสารถีปทุมุตตโร สัตตสาโร สุเมโธ อัปปติปุคคโร สุชาโต สัพพโรกัคโค ปิยทัสสี นราสโภ อัฏฐทัสสี การุณิโก ธัมมทัสสี ตโมนุโท สิทธัตโธ อสโมโรเกติโส จวัฏตังวโร ปุโสจะวรโท พุทโธ วิปัสสีจะอนุปโม สิขีสัพพหิโต สัทธาเวสภูสุขทายโก กากุสันโธ สัทธวาโหโกนาคมโน ระนันชโหกัสสโปสิริสัมปันโน โคตโมสากยปุงคะโว